ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยเผชิญกับอาชญากรรมหลากหลายรูปแบบ และยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความรุนแรงเหล่านี้ได้สร้างความสะเทือนใจ และทำให้เกิดการตั้งคำถามต่อโครงสร้างทางสังคมไทย ในต่างประเทศ ความรุนแรงและอาชญากรรมก็ทวีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เกิดจากความขัดแย้งในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ ทั้งจากความขัดแย้งทางเชื้อชาติ ความเหลื่อมล้ำ และการก่อการร้าย อาชญากรรมข้ามชาติเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งการค้ามนุษย์ การฟอกเงิน เครือข่ายยาเสพติดข้ามประเทศ และคอลเซ็นเตอร์ โลกกำลังเชื่อมโยงกัน แต่ในขณะเดียวกันสังคมก็เปราะบางกว่าที่เคย ความร่วมมือด้านอาชญาวิทยาจึงมีความสำคัญ เพื่อสร้างความเข้าใจเชิงลึก และแนวทางแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรม
คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็เป็นคณะที่มีหลายศาสตร์อยู่ภายในคณะนะครับซึ่งการเข้าไปคลี่คลายหรือการแก้ไขปัญหาสังคมในปัจจุบันเนี่ยศาสตร์เพียงศาสตร์เดียวแน่นอนครับไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้ดังนั้นการที่มีคณาจารย์จากหลายศาสตร์หลายสาขาวิชาในคณะเนี่ยสามารถจะมองจากหลายมุมทำให้การแก้ไขปัญหาเนี่ยมีหลากหลายวิธีที่จะเข้ามาบรรจบกันเพื่อแก้ไขปัญหาและคลี่คลายปัญหาสังคมได้ดีกว่าการมองเพียงมุมเดียวครับ รัฐศาสตร์นะครับเป็นศาสตร์สาขาวิชาดังนั้นเราก็จะมีคณาจารย์ที่ทำงานวิจัยทางด้านปัญหาสังคมอยู่หลายๆมุมจะสามารถนำมาแก้ไขปัญหาสังคมได้นั่นคือประเด็นที่1ประเด็นที่2ก็คือเรามีการจัดสัมมนาเวทีวิชาการกันเยอะเป็นการประมวลองค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งวิชาการเองฝั่งปฏิบัติเองประชาชนที่ประสบปัญหาอาชญากรรมสามารถจะแก้ไขปัญหาในเวทีสาธารณะได้อีกประเด็นหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของทฤษฎีครับเพราะว่าอาชญากรรมเกิดขึ้นมาเนี่ยมีการทำวิจัยและมีทฤษฎีมาอธิบายการเกิดขึ้นอาชญากรรมอยู่แล้วนั้นองค์ความรู้ทางด้านทางวิชาการเององค์ความรู้ทางด้านการทำวิจัยเององค์ความรู้จากเวทีสาธารณะหรือสัมมนาเองก็ดีจะสามารถทำให้มีความเข้าใจอาชญากรรมที่เกิดขึ้นสามารถสะท้อนการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมได้ดีกว่าการที่จะมีมุมเพียงมุมเดียวในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมครับ
สำหรับการเรียนการสอนทางด้านอาชญาวิทยาที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับสังคมวิทยา มีการก่อกำเนิดขึ้นมาครั้งแรกในประเทศไทย พ.ศ. 2502 นะคะ สังกัดภาควิชาสังคมวิทยาและมานุษยวิทยาค่ะ โดยท่านศาสตราจารย์ดร.เสรินทร์ ปุณณขิตานนท์ค่ะ แต่เป็นการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะในปี พ.ศ. 2540 มีการพัฒนาการเรียนการสอนอาชญาวิทยาในระดับบัณฑิตศึกษานะคะ โดยท่านรองศาสตราจารย์สุภัตราสุภาพ หัวหน้าภาควิชาในขณะนั้นร่วมกับคณาจารย์ในภาควิชา ได้เห็นว่าปัญหาอาชญากรรมเป็นปัญหาที่มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ก็เลยมีการจัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาโทขึ้นเป็นครั้งแรก แต่ว่าตอนนั้นนะคะก็สังกัดอยู่กับสังคมวิทยาค่ะ หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต แล้วก็หลักสูตรศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาอาชญาวิทยาและงานยุติธรรมค่ะ เป็นหลักสูตรที่พัฒนาขึ้นมานะคะสำเร็จในปี 2558 นะคะ ผู้ที่เป็นแรงบันดาลใจนะคะที่สำคัญก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.หม่อมราชวงศ์กัลยาติงสภัทรนะคะ เห็นว่าหลักสูตรนะคะควรจะมีการพัฒนาไปสู่การเรียนการสอนในระดับปริญญาเอก เพื่อมุ่งพัฒนานักวิชาการแล้วก็นักปฏิบัติที่มีองค์ความรู้ด้านนี้อย่างแท้จริงนะคะ เนื่องจากว่าปัญหาอาชญากรรมกำลังทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็เลยคิดว่าควรที่จะมีหลักสูตรใหม่ๆที่ตอบโจทย์ทั้งที่เป็นอาชญากรรมรูปแบบเดิมนะคะ ก็คืออาชญากรรม street crime ลักจี้ชิงปล้น แล้วก็อาชญากรรมรูปแบบใหม่ๆนะคะ นั่นก็คืออาชญากรรมที่เป็น high crime อันนี้ก็เลยเป็นโจทย์ท้าทายนะคะว่าทำอย่างไรเราถึงจะสร้างองค์ความรู้เพื่อนำไปสู่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ จะได้นำองค์ความรู้ตรงนี้ไปใช้ในการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาอาชญากรรมค่ะ
คดีอาชญากรรมดั้งเดิมนะคะ เราสามารถเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นคดีอาชญากรรมพื้นฐานในสังคม ซึ่งถ้าหากเราลองมองย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีที่ผ่านมา เราก็จะพบว่าเกิดคดีสะเทือนขวัญในสังคมเนี่ยเป็นจำนวนมาก ที่ปรากฏเหตุสะเทือนขวัญเป็นอย่างมากนะคะ ก็ได้แก่คดีคิดเดอะริปเปอร์คดีฆาตกรรมต่อเนื่องผู้ชาย อีกคดีหนึ่งอย่างแอมไซยาไนด์นะคะนี่ก็เป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะ แต่ผู้กระทำเนี่ยเป็นผู้หญิง ซึ่งแต่เดิมนั้นเนี่ยยังไม่เคยปรากฏชัดเจน เพราะว่ามีผู้หญิงเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ถัดมาก็ จะเป็นในคดีของคดีความผิดทางเพศต่อเนื่อง อย่างหนุ่ยติ๊งต่างเนี่ยก็ทำให้สังคมเนี่ยหวาดกลัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเด็กและก็เยาวชน แต่อย่างไรก็ตามเราก็จะพบว่าถึงแม้มันจะเกิดความสะเทือนขวัญในด้านสังคมเองเนี่ยก็เกิดปรากฏการณ์ในเรื่องของการติดตามเสาะหาผู้กระทำผิดในสังคม และก็จากสังคมออนไลน์ ได้รับความร่วมมือในการแจ้งเบาะแส ของผู้กระทำผิดเนี่ยเกิดขึ้นตามมา
นอกจากนี้เราก็ยังพบว่ามีคดีฆาตกรรมหมู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจังหวัดหนองบัวลำพูที่ค่อนข้างสะเทือนขวัญ แล้วก็ยังมีการกราดยิงที่พารากอนซึ่งเป็นการกระทำของเยาวชนอายุเพียง 14 ปี
อาชญากรรมที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ที่มันเกิดจากในยุคโซเชียลมีเดียยุคการเข้ามาถึงของโควิดเนี่ยค่ะมันทำให้เกิดอาชญากรรมใหม่ๆเกิดขึ้นยกตัวอย่างเอาการกระทำผิดของเด็กและเยาวชนเนี่ยปัจจุบันก็จะมีเรื่องบูลลี่ในโลกออนไลน์ซึ่งมันจะนำไปสู่ปัญหาต่างๆมากมายอย่างเช่นเรื่อง school shooting อย่างเงี้ยค่ะการกราดยิงหมู่ในสถานศึกษาอันนี้ก็บูลลี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นมูลเหตุหลักในหลายๆเคสที่เกิดขึ้นนะคะนอกจากนี้ก็จะมีอาชญากรรมใหม่ๆเช่น call center นะคะหรืออาชญากรรมสิ่งแวดล้อมในอดีตอาจจะเป็นแค่เรื่องตัดไม้ทำลายป่าปัจจุบันก็จะเป็นการนำขยะสารพิษเข้ามาในประเทศไทยนะคะนอกจากนี้แล้ว AI เรามองว่ามันเป็นประโยชน์ใช่ไหมคะแต่อาชญากรเขาก็เหมือนเราเขาก็เสพข่าวเหมือนเราแต่เขาเอามาใช้ในการที่จะประกอบอาชญากรรม ตัวหลักก็คือการเข้าถึงเทคโนโลยีจะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยอินเทอร์เน็ตเรามีทุกที่เลยรวมทั้งในช่วงโควิดนะคะอาชญากรรมที่เกิดขึ้นสูงมากๆก็พวก call center แล้วก็จะมีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ในยุคโควิดยกตัวอย่างเช่นพวกขายของอะค่ะหลอกลวงการซื้อสินค้านี่โดนหลอกเยอะมากสถิติสูงมากมูลค่าทางเศรษฐกิจนี่จริงๆประเมินแทบไม่ได้เลยนะการเข้าถึงเทคโนโลยีนะคะโลกของโซเชียลมีเดียซึ่งเราจำเป็นต้องใช้เพราะว่าอาชญากรก็เหมือนเราคือเขาก็เสพข่าวเขาก็ใช้อินเทอร์เน็ตใช้โซเชียลมีเดียใช้ไลน์ใช้อะไรเหมือนเราเลยการหลอกลวงสถิติการกระทำผิดต่างๆมันก็เพิ่มสูงขึ้นมากๆนะคะ
ในเรื่องของความขัดแย้งเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของสังคมนะคะ สังคมก็จะมีกลไกมาจัดการนะ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นกระบวนการยุติธรรมกระแสหลักสังกัดแนวคิดเชิงแก้แค้นทดแทน ก็คือเอาคนไปใส่ในคุกหรือว่าประหารชีวิต แต่จริงๆมันยังมีแนวคิดอื่นนะ ก็คือแนวคิดเชิงเยียวยานะ หรือว่าเชิงสมานฉันท์ restorative justice สามารถทำให้คนเข้าถึงความยุติธรรมได้ แต่ไม่ได้ใช้รูปแบบกระแสหลัก แต่ว่าทางเลือกไม่ได้มีทางเดียว การนำชุมชนมาใช้เนี่ยหรือการคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนต่างๆไม่ด้อยค่าความเป็นมนุษย์ของคนที่กระทำผิดหรือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นมุมที่นำมาใช้ในกระบวนการยุติธรรมทางเลือก ดังนั้นในการที่นำกระบวนการยุติธรรมทางเลือกมาใช้เนี่ยจึงเป็นการใช้เพื่อเสริมหรือสนับสนุนกระบวนการยุติธรรมกระแสหลักให้ทำงานสอดประสานคล่องตัวยิ่งขึ้น นักอาชญาวิทยาเนี่ยจะเป็นวิชาชีพหนึ่งนะคะที่มีลักษณะแตกต่างไปจากวิชาชีพอื่น เพราะว่าเราใช้มุมมองนะในการวิเคราะห์มองสังคมแบบเสมอภาค ไม่ได้แบ่งแยกขาวดำแยกเพศทำให้ไปถึงข้อสรุปของประเด็นปัญหานะที่นำเสนอในเชิงพยากรณ์เป็น watchdog นะช่วยเฝ้าระวังปัญหาสังคมปัญหาอาชญากรรม
อาชญากรรมแต่ดั้งเดิมอาจจะมองในแง่ของการประทุษร้ายต่อร่างกาย แต่ในปัจจุบันเนี่ยเราน่าจะมีคำใหม่สักคำหนึ่ง ซึ่งเป็น Digital Crime Digital Crime ที่สำคัญก็คือ Algorithmic Crime ก็คือเป็น crime ที่เกิดโดยกลไกการทำงานแบบอัลกอริทึม และเราปฏิเสธไม่ได้เลย ทุกท่านทราบดีว่าปัจจุบันศูนย์กลางของอาชญากรรมทางดิจิทัลเนี่ยอยู่ในทวีปเอเชีย ความสำคัญของเอเชียต่ออาชญาวิทยาอาจจะอยู่ตรงที่เป็นอาณาบริเวณใหม่ที่ต้องทำความเข้าใจในลักษณะที่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในทางอาชญากรรมหลายเรื่องก็เกิดในเอเชีย การดำเนินนโยบายระหว่างประเทศเนี่ยนะคะ เราจะเห็นว่าประเด็นเรื่อง crime เนี่ยเป็นหนึ่งในประเด็นที่หยิบยกมาเป็นนโยบายที่จะต้องทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าแก้ไขให้ได้ องค์ความรู้อาชญาวิทยาในปัจจุบันเนี่ยต้องการความลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นสังคมวิทยาสามารถที่จะช่วยให้นักอาชญาวิทยาเปิดมุมมองได้กว้างขึ้น อาชญากรรมในปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนแปลงแล้วก็ล้อไปตามการเปลี่ยนแปลงทางสังคม เพราะฉะนั้นในภูมิภาคเอเชียของเราเองนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องมองอะค่ะว่าตัวแสดงใหม่ๆของอาชญากรรมมีอะไรบ้าง ก็จะช่วยให้เรามองในอีกมุมหนึ่งก็คือเอเชียเองก็จะได้ประโยชน์จากการศึกษาทางอาชญาวิทยา
ศาสตร์มนุษยวิทยานะคะเป็นศาสตร์ที่ศึกษาเพื่อให้เข้าใจมนุษย์ในหลาย ๆ มิติ ศาสตร์มนุษยวิทยานะคะจะมองว่าอาชญากรรมเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรื่องความถูกความผิดหรือตามตัวบทกฎหมายเท่านั้นนะคะ การที่เรามองว่าอะไรคืออาชญากรรมเนี่ยมันเป็นตัวภาพสะท้อนสังคม วัฒนธรรม โครงสร้างของอำนาจ ความสัมพันธ์ในสังคมนั้นๆ รวมถึงความเหลื่อมล้ำได้อีกด้วยค่ะ ดังนั้นการที่เราจะเข้าใจอาชญากรรมนะคะ เราจะต้องเริ่มต้นจากความเข้าใจในเรื่องของมนุษย์ และที่สำคัญที่สุดก็คือเขาถูกหล่อหลอมมาในสังคมวัฒนธรรมนั้น โดยมีค่านิยม หรือว่าความคิดอย่างไรที่ทำให้เขามีพฤติกรรมอย่างที่เราเห็นค่ะ ในศาสตร์อาชญาวิทยานะคะ มักจะเน้นการวิจัยเชิงปริมาณค่ะ โดยดูที่ตัวเลขสถิติ การวิเคราะห์ข้อมูลจากสิ่งที่เก็บไว้ในฐานข้อมูลของอาชญากรรมนะคะ ถ้าเกิดเรามาผนวกอยู่ในหลักสูตรของเรานะคะ เราจะสอนการวิจัยเชิงคุณภาพด้วยค่ะ ซึ่งเป็นจุดเด่นของศาสตร์มนุษยวิทยาที่ใช้เทคนิคการวิจัยทางด้านการสังเกตการณ์อย่างมีส่วนร่วม การสัมภาษณ์เชิงลึกนะคะ โดยจะมีการเก็บข้อมูลอย่างยาวนานทำให้เราเข้าใจมุมมองของเขา การตีความโลกทัศน์ของเขา เพราะการแก้ไขปัญหาทางอาชญากรรมเนี่ยจำเป็นต้องเข้าใจโลกทัศน์ของผู้กระทำผิด เข้าใจบริบทที่เขาอยู่ในสังคมนั้นๆนะคะ
ดร.นทีจิตสว่าง ที่ปรึกษาสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยหรือ TIJ และอดีตอธิบดีกรมคุมประพฤติและอธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้กล่าวเอาไว้ว่า อาชญาวิทยาเป็นศาสตร์ที่มีความเป็นสหวิทยาการที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมนำไปสู่การพัฒนางานในกระบวนการยุติธรรมที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นศาสตร์นี้จึงมีความสำคัญสำหรับทุกคนในสังคมจนมีคำกล่าวที่ว่าอาชญาวิทยาจงเจริญเพื่อนำไปสู่ความเจริญของสังคมคือความสงบสุขของทุกคนในสังคมอย่างแท้จริง ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา สาขาวิชาอาชญาวิทยาและงานยุติธรรม คณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตที่เปี่ยมด้วยคุณภาพออกสู่สังคมมากมาย และพวกเขาเหล่านั้นก็ได้ต่อยอดเจตนารมณ์อันแรงกล้า โดยส่งต่อความรู้และอุทิศตนด้วยใจที่ต้องการเห็นสังคมสงบสุขลดอาชญากรรม
ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาของสาขาอาชญาวิทยาได้ผลิตนักอาชญาวิทยาทั้งในสายบุคลากรของกระบวนการยุติธรรม ซึ่งประกอบไปด้วยตำรวจ อัยการศาลและราชทัณฑ์นโยบายของอาชญาวิทยาได้เปิดกว้างให้กับบุคลากรนอกสายกระบวนการยุติธรรมมาศึกษาเพื่อเป็นนักอาชญาวิทยา ปัจจุบันศิษย์เก่าของหลักสูตรได้ออกไปช่วยในการวิเคราะห์ปัญหาอาชญากรรม แนวทางในการปฏิบัติของสังคม รวมถึงการเสริมสร้างการเรียนรู้การป้องกันตัวของการตกเป็นเหยื่อ ซึ่งมีศิษย์เก่าของเราหลายท่านนะครับที่ออกไปแล้วก็สามารถรับใช้สังคมได้ในจำนวนมาก
สาขาวิชาอาชญาวิทยาและงานยุติธรรม คณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้เดินทางมาสู่การครบรอบ 10 ปี จึงได้จัดกิจกรรมสำคัญขึ้น 3 งาน โดยจะจัดขึ้นในวันที่ 18 สิงหาคม 2568 คือกิจกรรม Open House งานคืนสู่เหย้า โครงการสัมมนาทางวิชาการด้านอาชญาวิทยา หัวข้อ AI กับอาชญากรรมในประเทศไทยและต่างประเทศ ก้าวต่อไปของอาชญาวิทยาและงานยุติธรรม คณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มุ่งผลิตบัณฑิตที่เป็นคนดี คนเก่ง และมีความรับผิดชอบ มีจิตมุ่งมั่นต่อการรับใช้สังคม โดยเป็นผู้ที่ไม่ได้มีเป้าหมายเพียงแค่คว้าใบปริญญา หากแต่เป็นผู้ที่พร้อมจะเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก และเป็นผู้ที่มีสติในการดำเนินชีวิต รู้จักและเข้าใจตนเอง ดำเนินชีวิตที่มีทั้งสร้างความสุขทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เพื่อเป็นนักวิชาการและนักปฏิบัติ ที่ร่วมสร้างสรรค์สังคมที่สงบสุข ลดปัญหาความรุนแรงและอาชญากรรม ส่งเสริมกระบวนการยุติธรรมที่สร้างความเป็นธรรม และความสงบสุขแก่สังคมไทยอย่างแท้จริง